เชฟคะ สู้ๆนะคะ พวกเราเป็นกำลังใจให้
เชฟครับ ใครไม่รักเชฟแต่ผมรักเชฟนะครับ
หนูก็รักเชฟค่ะ
ผมก็ด้วยนะครับ
เราสองคนก็รักเชฟค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
บางที บททดสอบของชีวิตเนี่ย มันก็มาในรูปแบบของความรักนะคะเชฟ ออเดอร์ค่ะ
ข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่ ผัดไทยแซ่บ ผัดพริกแกงกุ้ง ต้มข่าไก่
ค่ะเชฟ
ครับเชฟ
แล้วสองคนนี้ไม่มีงานทำเหรอครับ
เอาไป
มาเกะกะในครัวผมเนี่ย
เตรียมของเตรียมของ
งั้น หนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
พูดแล้วยังไม่ไปอีกไปสิ
ขอบใจนะมึง